ขยับไปต่อกันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับสำหรับกรณีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนที่มีเหตุทะเลาะวิวาทกัน หลายคนบอกว่าโอ้โหตีกันเนี่ยโชว์ต่อหน้าผู้โดยสารที่สนามบินเลยนะครับล่าสุดก็มีการสั่งพักงานทั้งสองคนครับ นี่ยังเป็นภาพเหตุการณ์นะครับขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับ รักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ กำลังวางมวยกันหน้าสนามบินครับ มีทั้งหมัดมีทั้งศอก และก็ไม่ใช่แค่สายตาผู้ ไม่ใช่แค่สายตาผู้โดยสารที่มาใช้บริการนะครับแต่ว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาตรงนั้นเนี่ยนะครับก็สังเกตเห็นหมดนะครับ ล่าสุดนะครับทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับพบว่าเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้น สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาส่วนสาเหตุของการทะเลาะวิวาทนั้นเกิดขึ้นจากปัญหาส่วนตัวซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ทั้งการก่อเหตุในขณะที่สวมใส่เครื่องแบบและยังอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วครับยังระบุว่าการกระทำดังกล่าวนั้นยังขัดต่อระเบียบและข้อปฏิบัติของพนักงานบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทโดยผู้บังคับบัญชาได้สั่งพักงานพนักงานทั้งสองคนทันทีครับและได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยเพื่อพิจารณาดำเนินการลงโทษตามกฎระเบียบของท่าอากาศยานต่อไป ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังได้ขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอยืนยันการให้ความสำคัญกับระเบียบวินัยของพนักงานซึ่งหากตรวจพบหรือสอบสวนเหตุการณ์แล้วมีความผิดทางวินัยพนักงานจะได้รับการลงโทษโดยบทลงโทษสูงสุดก็คือการปลดออกจากการเป็นพนักงานของท่าอากาศยานครับ